สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเฉลิมชัย ดำสีใหม่ชื่อเล่นชื่อเล็กครับอยู่ปสองครับ วันนี้จะมาอัดภาษาพาทีบทที่เจ็ดครับ เรื่องนักคิดสมองใสครับ รู้จักคำนำเรื่อง ตี ชี้ สู้ เขี่ย มีด ฉีด บีบ ดื่ม โยน ห่วง ขวด มะนาว นกกระจอก นักวิทยาศาสตร์ รุ้งกินน้ำ จ้า เบื่อ แผด ฝอย ผล เติม กลาย เกลือ เปลี่ยน ผลัด เปรี้ยว เหยาะ เฉพาะ นักคิด วางแผน แสงแดด นอกชาน ยืนยัน น้ำเชื่อม หัวใจ กระทบ กรีดกราด กลางแจ้ง พรมผ้า ครู่ดี ครู่เดียว นิดหน่อย นัดหมาย ละอองน้ำ อธิบาย ปฏิเสธ การทดลอง สมองใส ความภูมิใจ โทรทัศน์ ดวงอาทิตย์ นักคิดสมองใส ภูผาและน้ำใส มีเพื่อนที่สนิทกันมากคือ พี่ส้ม ป่อย โมงและน้อง ข้าวเม่าเพราะบะเพราะบ้านของแต่ละคนอยู่ใกล้ๆกัน ถ้าวันไหนไม่ไปโรงเรียน หลังจากช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านแล้วก็จะไปเล่นหรืออ่านหนังสือที่บ้านของแต่ละคนผลัดเปลี่ยนกันไป เช้าวันนี้ทุกคนมาบ้านพี่ส้ม ป่อย วางแผนกันว่าหลังจากดูโทรทัศน์รายการเด็กสมองใส หัวใจนักคิด แล้วจะลงไปเล่นโยนห่วงที่หน้าบ้านแต่ยังไม่ทันได้ลงไปเล่นฝนก็ตกลงมา สู้ใหญ่ ครู่ครู่เดียวก็หยุด แสงแดดแผด จ้าทันที ทุกคนร้องออกมาโดยไม่ได้นัดหมายพร้อมตบมือเป็นจังหวะฝนตกแดดออกนกกระจอก เข้าเข้ารัง พี่ส้มป่อยร้องต่อทันทีว่าเด็กดีเด็กดี ตีถังเสียงดังโป๊กเป๊ก
ปงเป็ง
ปงปิงปงปิงปงปิงเด็กๆพากันหัวเราะและร้องตามพี่ส้มปล่อย น้องข้าวเมา เม่า ออกไปยืนที่นอกชานโอ้โห รุ้งกินน้ำสวยจังมี ตั้งหลายสีแน่พูดพร้อมกับชี้ให้พี่พี่ดูอยากเล่นกับรุ้งจังเลยพวกพี่พี่ยิ้มคิดว่าน้องพูดเล่นแทนที่พี่ส้มปล่อยจะปฏิเสธกลับบอกว่าตกลงดิ เดี๋ยวจัดให้ พี่ส้มปล่อยเดินไปหยิบขวดฉีดน้ำพร้อมผ้าไปลง ไปลงไปข้างล่างเราจะ ไปทำรุ้งเล่นกันน้องๆทำ น่าสงสัย ทั้งหมดลงไปยืนกลางแจ้ง พี่ส้มปล่อยบอก ให้ทุกคนหันหลัง ให้ดวงอาทิตย์แล้วพี่ส้ม ปล่อยก็ยกขวดขึ้นแสง ฉีดน้ำออกมา เป็น
ไหน
ฉีดน้ำออกมาเป็นฝอยและ ละอองน้ำเมื่อกระทบกับแสงแดดกลายเป็นรุ้งเจ็ดสี สวยงามน้องข้าวเม่าและ น้ำใสส่งส่งเสียงกรีดกราด ตื่นเต้นทุกคนผลัดกันฉีดน้ำ โม่งถึงกับ
โมง
งงถึงกับออกปากเล่นทั้งเล่นได้ทั้งวันก็ไม่เบื่อนะแต่พี่ส้มปล่อยบอกว่าถ้าเล่นทั้งวันก็ไม่ประหยัดน้ำนะสิ นี่หมดไปทั้งหมดไปตั้งหลายขวดแล้วน้องๆหัวเราะ แล้วพี่ส้ม ปล่อยรู้ได้ยังไงว่าทำอย่างนี้แล้ว เกิดรุ้งกินน้ำภูผาถาม พี่ก็อ่านหนังสือนะสิอยากรู้อะไรสงสัยอะไรหาหนังสือมาอ่านแล้วพี่ก็ทดลองทำด้วยทำด้วย ตัวเองรู้ไหมว่ารุ้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั้นจะเกิด หลังฝนตก เฉพาะ ตอนเช้าหรือตอนเย็น พี่ส้มปล่อยอธิบาย พี่ส้มปล่อย เก่งจังเลย น้ำใสตบมือนำนำทำให้เพื่อนเพื่อนทำตาม พี่ส้มปล่อยเลยยิ้มหน้าบาน เอาขึ้นบ้าน พี่จะทดลองอะไรให้ดูอีก อย่างพี่ส้มปล่อยบอก น้องๆรีบเดินตามตาต่างสงสัย ใครรู้ว่าพี่ส้มปล่อยจะทดลองอะไรอีกนะ พี่ส้มปล่อยบอกว่าพี่จะทดลองทำให้ น้ำมะนาวเปรี้ยวกลายเป็นน้ำมะนาวหวานได้ แล้วนักวิทยาศาสตร์ส้ม ป้อยใช้
ส้มป่อย
ส้มปล่อยใช้ มีดผ่ามะนาว เขี่ยเมล็ดออก บีบน้ำมะนาวใส่ถ้วยแล้วให้ทุกคน ลองชิมเป็นการยืนยันว่าน้ำมะนาวเปรี้ยวจริง จากนั้นพี่ส้มปล่อยก็เติมน้ำเชื่อมเหยาะเกลือนิดหน่อยใช้ช้อนคนเติมน้ำแข็งแบ่งใส่ถ้วย ให้ทุกคนดื่ม อือหือหวานดี มีเปรี้ยวนิดนิด อร่อยจัง โมง โม่งพูดออกมาเป็นคนแรก
มง
โมงพูดออกมาเป็นคนแรกภูผาดูเหมือนจะคิดได้ทันหัวเราะดังลั่น นักวิทยาศาสตร์ส้มปล่อยทำน้ำมะนาวให้เรากิน นี่เองทุกคนคิดได้เลยหัวเราะกันอย่างสนุกสนานแต่นี่ก็เป็นผลจากการทดลองนะพี่ทดลอง ทำมาหลายครั้งแล้วถึงได้รสชาติที่อร่อยอย่างนี้พี่ส้มปล่อยบอกด้วยความภูมิใจ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ เอะอ่านว่าอเอะเอะ แอะอ่านว่าอเอะเอะ เรียกว่าไม้เตะคูดอเอะกอเด็กกอเอะบอเก็บ หอเอดอเห็ดกอลอเอดอเกร็ด หอมอเอนอเหม็นหอลอเอกอเหล็กขอเอะงอแข็ง กอเอะเกะตอเอะเตะปอเอะเปะ ขอเอะเขะชอเอะเฉะพอเอะเพะคอเอะเคะนอเอะเนะลอเอะเละ เก่ง เสง เพ็งเล็ง เต็ม เข็ม เค็ม เล็ม เป็น เข็น เห็น เย็น เด็ก เขะ เด็ก เข็ก เช็ค เล็ก เบ็ด เป็ด เข็ด เช็ด เก็บ เจ็บ เห็บ เล็บ ขอเอะงอ เข็ง ตอเอะเตะ ตอเอะเตะ ลอเอะเละ ลอเอะและ กอเอะเกะ กอเอะแกะ ดอเอะกอเด็ก ลอเอะกอเล็ก กอเอะบอเก็บ หอเอะบอ หอเอะดอเห็ด เช็ด เล็บ เห็นเป็ด น้ำแข็ง แข็งแรง เข้ม เข้มแข็ง ดินแข็ง รุ้งกินน้ำบนท้องฟ้ามีเจ็ดสี วันนี้เด็กๆมาเล่นที่บ้านพี่ส้มป่อย ภูผาและน้ำใสมีเพื่อนสนิทหลายคน น้องข้าวเม่าอยากทดลองทำรุ้งกินน้ำ พี่ส้มป่อยทดลองทำน้ำมะนาวให้เด็กๆชิม อ่านคล่องร้องเล่น สายรุ้ง สายรุ้งมีเจ็ดสี ดูให้ดี สีสวยงาม แดง แสด เหลือง เขียวตาม น้ำเงิน คราม ม่วง เรียงไป
มันบทร้อยกรองอ่านแบบนี้ลูก สายรุ้งมีเจ็ดสี ดูให้ดี สีสวยงาม แดงแสด เหลืองเขียวตาม น้ำเงินคราม ม่วงเรียงไป เอาใหม่
สายรุ้งมีเจ็ดสี ดูให้ดี สีสวยงาม แดง แสด เหลืองเขียวตาม น้ำเงินคราม ม่วง เรียงไป สายรุ้ง ทาบท้องฟ้า งามจับตา สีสดใส บอก บอกฟ้า แม่ลาไป
บอกฟ้าแม้
บอกฟ้าแม้ลาไป ฝนตกใหม่จะกลับมา ขอบคุณครับ